สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธนาว Wadee Tarot ค่ะ รู้ดวงรู้จังหวะชีวิตเรามีสิทธิ์รู้ เมื่อท่านรู้แล้วนำไปปรับใช้ในชีวิตให้เหมาะสมนะคะ พฤติกรรมเปลี่ยนกรรมก็ย่อมเปลี่ยนค่ะ ขอย้ำเตือนค่ะว่าผู้อ่านทำนายแบบ General Reading เป็นการอ่านโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังด้วยนะคะ ท่านใดยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยค่ะ เรามาเข้าสู่คำทำนายกันเลยค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เป็นคลิปความรักในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นะคะ แบ่งเป็น 3 สถานะเหมือนเดิมนะคะ คนโสด คนมีคนคุยหรือสถานะไม่ชัดเจน และคนมีคู่ อันดับแรกนะคะ เรามาเริ่มดูกันที่คุณคนโสดก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานของคุณเนี่ยนะคะจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณคนโสดนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณเองนะคะไม่ได้ฝักใฝ่หรือสนใจในเรื่องของความรักความใคร่อะไรเลยนะคะ คุณนะคะสนใจในเรื่องของตัวเองนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยการที่คุณมีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำให้ความคุณอึดอัดและไม่มีความสุขมันทำให้คุณไม่มีสมาธิในการทำงานนะคะ บ่อยครั้งนะคะ เวลาที่คุณมีความรักแล้วมันไม่สมหวังในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยคุณรู้สึกว่ามันมาแย่งพลังงานดีๆ ในการที่คุณจะใช้ความคิดสติปัญญา หรือการสร้างสรรค์นะคะส่งเสริมให้ตัวเองประสบความสำเร็จหรือเกิด ความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า ดังนั้นในเดือนนี้คุณคนโสดจะสนใจเรื่องของตัวเอง ที่จะพัฒนาตัวเองในเรื่องของความคิดสติปัญญา ความโดดเด่น ความสวยความหล่อหรืออะไรก็แล้วแต่ ที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยเดินไปข้างหน้าเกิดความเจริญก้าวหน้า และเกิดประสบความสำเร็จ ส่วนในเรื่องของความรักคุณมองว่าให้เวลามันเป็นไปนะคะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปในอนาคตข้างหน้าถ้ามีก็ดีนะคะแล้วคุณก็มุ่งหวังว่าในเรื่องของความรักเนี่ย คุณต้องการความรักที่เปิดเผยที่จริงใจนะคะแล้วเป็นคนที่เสมอกันคบกันแล้วส่งเสริมกันไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าพลังงานคุณเป็นอย่างนี้แล้วนะคะแล้วจะมีใครเข้ามาจีบมามอบความรักให้คุณไหมนะคะ ในช่วงนี้นะคะถ้าสำหรับคนที่รอคอยความรักเนี่ยนะคะมักจะไม่มีเข้ามาแต่ท่านใดที่วางเฉยปล่อยเฉยนะคะแล้วทิ้งพลังงานเก่าๆได้นะรีลิสพลังงานเก่าๆคนเก่าๆออกไปได้เนี่ยมีโอกาสจะมีคนเข้ามา มากกว่า1คนอาจจะมีเข้ามาหลายคนแต่คนเหล่านั้นเนี่ยคล้ายๆกับว่ามีทั้งตัวจริงและตัวหลอกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นตัวหลอกมากกว่าเหมือนเข้ามาทดสอบความเข้มแข็งในจิตใจคุณนะคะบางคนนะคะเข้ามาเนี่ยไม่ได้แสดงออกอะไรมากมายแต่มีความน่าสนใจตรงในเรื่องของต้นทุน ทางสังคมต้นทุนทางชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายนะคะการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานการเงินหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทำให้คุณคิดหนักกับคนที่เข้ามาซึ่งอยากจะบอกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ ยังไม่เห็นว่าจะมีคนที่เป็น คนที่ใช่ของคุณจริงๆพลังงานยังไม่ถึงขั้นกับว่าใช่หรือส่งเสริมคุณนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะ เหมือนกับว่าเรียนรู้ ดูไปก่อนเฉยๆได้แต่ดูแล้วคุณก็ต้องเอาเก็บมาคิดอยู่ดีว่าเอ๊ะสรุปแล้วคนเหล่านี้มีเจตนาอย่างไรมีความจริงใจไหมนะคะเวลาเข้ามาเนี่ยเข้ามาพร้อมกันแต่แล้วมักจะเข้ามาในเวลาที่คุณเนี่ยไม่ได้ตั้งตัวด้วยนะเพราะฉะนั้นมีโอกาสเข้ามาแต่ว่าอาจจะทำให้คุณค่อนข้างเอาเก็บไปครุ่นคิดค่ะเพราะดูแล้วยังไม่เห็นใครที่จะชัดเจนหรือตรงใจคุณนะคะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เขาจะบอกหรือจะ action อะไรหรือจะพูดอะไรยังไงกับคุณนะ คนที่เข้ามาเนี่ยนะคะเป็นคนที่ไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนที่เข้ามาเป็นพลังงานที่ผิดหวังนะคะทีนี้เขาเข้ามาเพราะว่าเขาเองก็มุ่งหวังความรักที่สมหวังแต่ตัวเขาเองกลับพลังงานไม่ดีไงคะคนเหล่านั้นน่ะพลังงานไม่ค่อยดียัง release ความเจ็บปวดหรือคนเก่าๆออกมาไม่ได้นะคะยังเขาเหล่านี้คาดหวังความสมหวังจากคุณซึ่งอันนี้แหละค่ะมันจะเป็นปัญหาเนื่องจากว่าคนเหล่านั้นเนี่ยยังไม่มีพลังงานที่สมบูรณ์ที่ใช่ ที่จะมาส่งเสริมคุณได้ คือเขาเองอะมุ่งหวังจะได้ความรักที่ดีแต่เขาเองอะ ยังไม่สามารถรักตัวเองหรือเติมเต็มได้พอมาปุ๊บเนี่ย นะคะยังไงพลังงานมันก็ไม่แมทกันไม่จูนกันกับคุณอยู่ดีมาแล้วจะเกิดคอนฟ lict กันด้วยซ้ำว่ารู้สึกแปลกๆรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่สบายใจเขาเข้ามาบอกเลยว่าเป็นเพราะคุณมีความโดดเด่น คุณเป็นคนที่น่าสนใจและก็อยากที่จะมีคนมุ่งหวังที่จะเป็นแฟนกับคุณนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะดูแล้ว เข้ามาเนี่ย ก็ยังไม่เห็นแมทอยู่ดีนะคะสิ่งที่เขาพูดเขาบอกก็คือเขาผิดหวังมาเยอะเขาอยากสมหวังในความรักแต่ต้องบอกก่อนว่าคนที่จะสมหวังในความรักได้เนี่ยตัวเขาต้องรักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะมันถึงจะความรักเป็นเรื่องของแบ่งปันไงคะมันไม่ใช่แบบว่าจะมาขอกันอย่างเดียวมารับอย่างเดียวมันไม่ใช่มันต้องแบ่งปันมีทั้งรับทั้งให้นะเดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำสำหรับคนกัน ไพ่บอกเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองแล้วก็โสดต่อไปนะคะ บางท่านนะคะ อาจจะอยู่ใน safe zone นะคะหรือยังรอคอยคนเก่าๆความทรงจำดีๆเก่าๆอยู่ไม่เป็นไรค่ะโสดต่อไปได้ให้เชื่อในสัญชาตญาณตัวเองนะคะในดวงชะตาของคุณมีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ แบบเล็กๆแต่เป็นแนวโน้มในการเริ่มต้นใหม่กับ คนที่คุณรู้จักคุ้นเคยกันมาอยู่แล้วนะคะอาจจะเป็นในที่ทำงานหรือเป็นลูกค้าหรือเป็นคนที่คุณเคยพูดคุยแต่ยังไม่ได้สานสัมพันธ์เป็นแฟนหรือจีบกันนั่นเองนะคะสำหรับบางท่านเป็นไปได้ว่ายังรอคนเก่าๆอยู่ยังคิดถึงคนเก่าๆก็มีโอกาสที่จะดึงดูดคนเก่าๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้น ดูที่เหมาะสมที่ใช่ ดูแล้วคนใหม่ๆที่เข้ามาเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าเข้ามาเยอะๆคนเนี่ย พลังงานเขายังไม่ perfect ยังไม่สมบูรณ์ยังไม่เติมเต็มกับคุณ แต่เราดูแล้วว่าคุณอะ match หรือเหมาะกับคนเก่าๆ คนที่มีความสัมพันธ์ที่ดีความทรงจำที่ดีมากกว่านะ เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะ นะ ถ้าคนไหนที่ไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับเข้ามานะคะ สตรองเข้าไว้นะคะ ไพ่แนะนำว่านะคะ รักตัวเองให้มากค่ะ รักตัวเองให้มากนะคะ แล้วก็ยึดมั่นในหลักศีลธรรม ความถูกต้องความดีงามนะคะ สตรอง ต้องสตรองในเรื่องต้องแข็งแรงนะคะ เข้มแข็งในเรื่องของความถูกต้องความดีงามนะ จริงอยู่มันอาจจะอึดอัดบ้าง เวลามีคนเข้ามาเยอะแยะมาทำให้คุณสับสน แต่คุณจงเชื่อเถอะค่ะว่ารักแท้มีอยู่จริง แต่ตราบใดก็ตามถ้าคุณนะคะ เอาคนที่ไม่ใช่เข้ามา มันจะดึงดูดแต่พลังงานลบๆ แล้วมันก็จะดึงดูดตัวละครอื่นๆ ที่เป็นรักซ้อนรักสามเศร้าหรืออะไรที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเอาเปรียบอะค่ะ ไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ดูให้ดี ไพ่แนะนำว่า นิ่งๆดูไปก่อน แต่ถ้าคนเก่าๆนะคะ ที่มีความทรงจำที่ดีหรือคนที่คุณรอคอยอยู่แล้วกลับเข้ามา แล้วเขามีความจริงใจและเขาโสดจริงนะคะ เสมอคุณบารมีเสมอกันบุญเสมอกันนะคะ มีทั้งแบ่งรับแบ่งให้ในเรื่องของความรักเนี่ย ค่อยรับเข้ามา แต่ให้ระวังคนที่ไม่จริงใจดึงเราไปอยู่ในภาวะรักซ้อนที่แรกเหมือนจะดี ที่แรกพูดมาเหมือนจริงใจนะคะ เหมือนแบบว่าโสดแต่เอาเข้าจริงๆแล้วแอบซ่อนใครบางคนอันนี้ต้องระวังนะคะ เดี๋ยวเรามาดู Romance Angel กัน คุณต้องสตรองในเรื่องของความถูกต้องความดีงามให้ดีนะ อาจจะอึดอัดบ้างเพราะว่าสับสนแต่ท้ายที่สุดค่ะ คุณจะมองออก เราเชื่อว่าคุณจะมองออกนะ ถ้าคุณตั้งสติดีๆ Separation ค่ะ Soulmate ค่ะ Retreat ค่ะ สำหรับใครบางคนที่เข้ามาแล้วพลังงานมาทำให้คุณอึดอัด คุณถอยออกมาเลยค่ะ เอาตัวเองออกมาจากสิ่งนั้นแยกตัวเองออกมานะคะ เพราะถือว่ามันไม่แมทช์กันและเคมีมันไม่ใช่นะคะ คุณเองนะคะ มีโซเมทเนื้อคู่ของคุณมันเป็นไปได้ว่าในอดีตคุณกับคนเก่า เป็นไปได้ว่า ตอนนั้นอาจจะยังไม่ใช่คู่กัน ต่างคนต่างแยกย้ายเพื่อไปเรียนรู้เพื่อตกผลึกความคิดเพื่อเติบโตทางจิตวิญญาณ ยังไงนะคะ ถ้าเป็นไปได้ถ้าเขากลับมาให้อภัยซึ่งกันและกัน แล้วลองเรียนรู้กันอีกครั้งนะคะ ถ้าเขาเป็นคู่ของคุณจริงๆ เขาจะต้องพัฒนาตัวเองมาใน new version ที่ดีกว่าเดิม ทำให้คุณสบายใจขึ้นแล้วสามารถที่จะปรับจูนเข้าหาคุณได้ เพราะฉะนั้นแล้วสรุปก็คือว่าคุณคนโสด ใครก็ตามที่ทำให้คุณอึดอัด แล้วดูแล้วไม่มีความจริงใจดูแล้วอึดอัดสับสนแล้วก็วุ่นวาย แค่เริ่มอย่างวุ่นวายอ่ะ เพราะฉะนั้นคุณต้องถอยออกมานะคะ ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องไปสานสัมพันธ์ แต่ส่วนมันเป็นแนวโน้มคนเก่าๆค่ะ ให้อภัยกันแล้วลอง ลองให้โอกาสกันดู ถ้าดูแล้วเขาโสดจริงนะ อันนี้สำคัญตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าปวดใจมาจากคนโน้นยังไม่จบจากคนนั้นแล้วมาหาเรากลายเป็นว่าดึงเราเข้าเป็นรักซ้อนเนี่ยไม่ไหวนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มจะมีความเป็นคู่กันสูงนะ พิจารณาดูให้ดีนะคะ เป็นกำลังใจให้ขอให้คุณสมหวังนะ จบไปแล้วสำหรับคนโสดนะคะ ทีนี้แม่นไม่แม่นตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะ คอมเมนต์ผู้อ่านทราบด้วยท่านใดไม่กดติดตามฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งนะคะเพื่อติดตามไม่พลาดคลิปต่อๆไปท่านใดกดแล้วขอบคุณมากนะคะ ทีนี้ค่ะเดี๋ยวเรามาไปสู่นะคะพลังงานของท่านที่มีคนคุยนะคะ หรือความสถานะเนี่ยยังไม่ชัดเจนดูหน่อยว่าในช่วงพฤษภาคมนี้พลังงาน energy ตัวตนของคุณนะคะจะเป็นอย่างไรจะได้ชัดเจนไหมนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวคุณเองเนี่ยตอนนี้นะคะคุณอย่าปลีกวิเวกตัวเองมากคุณเจ็บมาเยอะแล้วนะคะ คุณมีความรักมาในอดีตที่ผ่านมาจนถึงณวันนี้คุณเยียวยาตัวเองถามว่าหายดีไหมยังไม่หายหรอก เสียดายอยากหวนคืนกับความรักที่เป็นอยู่ไหมก็อยากแต่ตอนนี้เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณจะค่อยๆดีขึ้นคุณจะสงบขึ้นนะคะอะไรที่มันเป็นบาดแผลในจิตในใจนะคะจักรวาลนะคะจะส่งพรส่งพลังให้คุณนั้นนะคะได้มีพลังชีวิตที่ดีขึ้นและเข้าสู่ความเข้าใจในสัจธรรมในธรรมชาติของความรักแล้วก็เป็นตัวเองในด้านที่ถูกต้องดีงามนะคะพลังงานของคุณเนี่ยต้องบอกว่าผ่านความเจ็บปวดเวลาเนี่ย เป็นตัวเยียวยาตัวช่วยแต่ต้องบอกเลยว่าไม่ 100% คุณดีขึ้นในระดับหนึ่งคุณนิ่งคุณเข้าใจสัจธรรมแต่ถามว่าไอ้สิ่งที่มันยังแอบฝังลึกในจิตในใจของคุณมีไหมก็ต้องบอกว่ามี ที่มันหลบซ่อนอยู่มันรอวันที่จะผุดขึ้นมาเพียงแต่ว่าตัวคุณเองนั้นนะคะพยายามที่จะใช้ธรรมะเข้าข่มหรือพยายามที่จะสงบนิ่งเพื่อไม่ให้ความเจ็บปวดนั้นมันฟื้นตัวขึ้นมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า ตัวคุณตอนนี้นะคะเป็นแบบนี้แล้วคนที่คุณคุยด้วยที่ยังไม่เปิดเผยยังไม่ชัดเจนเนี่ยเขาคิดยังไงกับคุณ เขาเองนะคะ ยังไม่คิดจะเปิดเผยเขายังอยู่ในโลกของเขานะคะเขาเองยังรู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่ให้เขาต้องคิดต้องตัดสินใจต้องแก้ปัญหาเขาขอคบแบบลับๆคุยกันแบบอย่างนี้ไปก่อนเพราะเขาเองมีความรู้สึกว่า ขอดูไปก่อนว่า สถานภาพกับความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะมันยังมีอะไรที่ต้องปรับจูนแก้ไขกันไหมเขายังรู้สึกว่ามันยังไม่เติมเต็มกับคุณเขาเลยรู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ เขายังรักตัวเองยังหวงความเป็นอิสระความโสดยังอยู่ในโลกของตัวเองที่มันสะดวกสบายยังไม่พร้อมที่จะ commitment ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบยังไม่พร้อมที่จะแก้ปัญหาเวลาที่มันโต้แย้งกันหรือต้องปรับเข้าหากันนะคะเขาเป็นคนคิดเยอะคิดไปในทางที่ค่อนข้างเป็นทางลบอะสรุปแล้วคือเขายังไม่พร้อมนะคะเขากลัวความอึดอัดกลัวทะเลาะกลัวโน่นกลัวนี่กลัว commitment นะคะกลัวต่างๆนานาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าถ้าเขาพูดได้เนี่ยเขาจะพูดอะไรกับคุณนะคะในสิ่งที่เขายังไม่เคยบอกคุณ ตัวเขาเองนะคะ มุ่งหวังอยากเป็นคู่ที่ดี เคยมีความรักที่ดี เคยมีคนที่ดี เคยจะสานสัมพันธ์ในทางที่ถูกต้องใน commitment ในการเปิดเผย แต่ท้ายที่สุดมันจบลง มันเลยทำให้เขากลัวว่าถ้า commitment เมื่อไหร่ พอเป็นแฟนกันจริงๆจังๆมันเหมือนคล้ายๆกับว่าหมดโปรอ่ะ ก็จะกลัวว่าแบบ นิสัยเริ่มออก เริ่มทะเลาะ เริ่มเรียกร้องเยอะ เริ่มนั่นเริ่มนี่นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันทำให้เขา คิดแบบนี้ พอคิดที่จะ commitment เปิดเผยชัดเจน ทุกอย่างก็จบ จบที่ความคิดเขา ไม่ได้จบที่คบหากันนะ ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะจบ เนื่องจากว่ามีแฟนพัฒนาความสัมพันธ์ไปจนถึงจุดที่ดีแล้วเกิดปัญหาในการ จบ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าเขาเองต้องไป take care แฟน เกินกำลัง จนเขาเองรู้สึกว่ามันเป็นปัญหาและเขาสู้ไม่ไหวอาจจะเป็นในเรื่องของกำลังทรัพย์ ความมั่นคงเม็ดเงินด้วยนะคะ หรืออะไรหลายอย่าง มันก็เลยทำให้เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาก็อยากมีความรักที่สมบูรณ์ที่เปิดเผยที่ดีงาม แต่เขากลัวว่ามันจะจบแบบเดิมนะคะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำให้คุณกันว่า สถานการณ์แบบนี้นะคะ ปรับจิตปรับใจทำยังไงดีนะคะทำให้คุณนั้นทุกข์น้อยที่สุดนะ ไพ่บอกว่าคุณยังคาดหวังคุณยังรอคอยเขาอยู่เลย เพราะคุณรู้สึกว่าคุณกับเขาเริ่มต้นได้และเติมเต็มได้ ทีนี้ไพ่อยากจะแนะนำว่า เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ คุณถ้าสมมุติว่าในสถานการณ์ตรงนี้นะคะเขาเองนะคะเป็นคนที่ไม่ได้มีความสัมพันธ์มากหน้าหลายตาคนที่คุณคุยเนี่ยนะคะไม่ได้มีรักซ้อนรักสามเศร้า หรือเขาเป็นคนที่อาจจะเป็นตัวของตัวเองสูง แต่แค่รักครอบครัวอยู่กับตัวเองโน่นนั่นนี่นั่นลองให้เวลาเขาดู แต่ถ้าในกรณีที่เขาเองนะคะมีคนที่เขาแบบคุยหลายคนนะคะหรือมีคนที่เขาหมายตาหรือคุณไปสืบไปสอบไปรู้มาว่าไม่ได้คุยกับคุณคนเดียวน่ะอยากให้คุณเริ่มต้นใหม่เอาตัวเองออกมาเพราะตัวคุณเองนะมีโอกาสที่จะมีคู่มีครอบครัวที่ดีมีความรักที่สมหวังอบอุ่น นะคะลองให้โอกาสตัวเองดู ให้ทางเลือกตัวเองได้เป็นผู้เลือกบ้างนะคะให้ตัวเองได้เป็นคนที่ชัดเจนกับตัวเองบ้างลองดูนะคะเพราะตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขากลัวการมีคู่กลัวการคอมมิชเมนต์กลัวการผิดหวังซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ผิดหวังก็ได้แต่เขาคิดไปก่อน เขายังไม่ลืมอดีตในความผิดพลาดนั้นเขายังฝังจิตฝังใจกับไอ้เรื่องที่มันจบไปแล้ว แล้วก็สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังกังวลจนเกินเหตุนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คุณเนี่ย แทนที่จะจมจ่อมอยู่ตรงนี้ลองพาตัวเองออกไปเรียนรู้คนใหม่ๆสิ่งใหม่ๆดูนะ อาจจะมีคนที่จะมอบความรักให้กับคุณก็ได้เนี่ยไพ่ขึ้นค่อนข้างดีนะคะ อย่างน้อยคุณตอนนี้ให้เริ่มต้นรักตัวเองก่อนได้เลยนะคะ บทสรุปค่ะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนฉลาด แล้วคุณเป็นคนที่มีออร่า มีความรัก มีความดีงามในตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณนะคะ ถ้าตัวคุณเองนะ เอาตัวเองออกมาตรงนี้ คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งคน มากหน้าหลายตาเยอะเลยแหละนะคะ คุณสามารถที่จะได้เป็นผู้เลือก คนที่ใช่ คนที่เหมาะสม คนที่แมทช์กับคุณ คนที่เสมอคุณได้ ดังนั้นแล้วถือซะว่าคุณกับเขาคนนี้ ได้เรียนรู้กัน ได้เรียนรู้ถึงความใช่ไม่ใช่ ถึง สถานภาพหรืออะไรตรงนี้ก็ตามอุปนิสัยใจคอ แล้วลงเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เริ่มต้นและเรียนรู้ให้โอกาสตัวเอง มันจะมีคนเข้ามานะคะ ให้คุณนั้นได้พิจารณาและได้เรียนรู้เพิ่มเติมนะ ลองดูนะคะ ลองให้โอกาสตัวเองดู มันยังไม่สายเกินไปนะคะ การที่คุณจะ ให้โอกาสตัวเองได้ชัดเจน เพราะมีคนเข้ามาเรียนรู้ มามอบความรักให้คุณแน่นอน เพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกคนให้ถูกคนเท่านั้นเอง นะคะ Romance Angel ค่ะ Forgiving and Learning ค่ะ Very soon ค่ะ Retreat ค่ะ นะคะ Let your friends help you ในส่วนตรงนี้นะคะ กรณีคนที่คุณคุยด้วยเนี่ย เขายังไม่ชัดเจนไม่อะไรเนี่ย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหว คุณสามารถที่จะ ให้อภัยแล้วถือว่าเป็นการเรียนรู้นะคะ ถอยออกมาค่ะ ถอยออกมาจากพลังงานหรือคนที่เขายังไม่พร้อมที่ จะ เป็นคู่ของคุณเปิดเผยหรือให้ความชัดเจนกับคุณนะ ยิ่งถ้าคุณอยู่เนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้คุณนั้นรู้สึกว่า มันยืดเยื้อ มันทำให้คุณนั้นไม่มีโอกาสได้เป็นผู้เลือกนะคะ แล้วถ้าคุณไม่สบายใจอย่างไรนะคะ ปรึกษาพูดคุยกับเพื่อนของคุณที่มีความเป็นธรรมที่เป็นเพื่อนที่มีความปรารถนาดีกับคุณอย่างแท้จริง เพื่อนที่ปรึกษาหรือใครก็ได้นะคะ เพราะในเวลาอันใกล้นี้ถ้าคุณปลดปล่อยตัวเองออกมาจากสถานภาพของการไม่ชัดเจนนะคะ การมีคนคุยโอเคมันอาจจะคุยแล้วมันอาจจะหายเหงานิดนึง แต่คุณอย่าลืมว่าอะไรที่มันไม่ชัดเจน มันไม่เติมเต็มอย่างแท้จริงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในเวลาอันใกล้คุณมีโอกาสที่จะ ได้เจอคนที่ใช่คนที่คุณต้องการน่ะเข้ามาหาคุณเพียงแต่ว่าคุณเองต้องให้ความชัดเจนกับตัวเอง เอาตัวเองออกมาจากความไม่ใช่ ความไม่ชัดเจนก่อน คุณถึงจะได้เจอคนที่ใช่และคนที่ชัดเจนกับคุณนะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มีทางออก มีสิ่งที่ดีรออยู่เสมอ เพียงแต่ว่าเราจะอนุญาตตัวเองหรือเปล่านะ จบไปแล้วนะคะ ขอให้คุณทุกคนได้รับความชัดเจนนะคะ แม่นไม่แม่นตรงหรือไม่ตรงยังไง คอมเมนต์ผู้อ่านทราบด้วย ท่านใดยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่ง คอมเมนต์ให้ผู้อ่านทราบด้วย และเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ ท่านใดกดแล้วขอบคุณมากเลยค่ะ ทีนี้เรามาไปต่อกันที่คนมีคู่คนมีแฟนนะ ขอดูพลังงานของคุณก่อนว่า พลังงานของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ในช่วงนี้คุณค่อนข้างคิดมากค่ะ คุณมีความสงสัย นะคะ สับสนอะไรบางอย่าง คุณมีความรู้สึกว่ามันมีลางสังหรณ์อะไรบางอย่างมาเตือนคุณ คุณรู้สึกอึดอัด คุณรู้สึกสงสัยว่าคู่ของคุณแฟนของคุณเนี่ยมีคนอื่นหรือเปล่า ที่แรกคุณก็คิดว่าคุณคิดไปเอง แต่บ่อยครั้งที่คุณเห็นหลายสถานการณ์หลายเหตุการณ์ที่แฟนของคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณ มักจะยุ่ง มักจะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องภารกิจส่วนตัวหรืออะไรก็แล้วแต่ และคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดกับการที่คุณไม่ได้รู้ความจริงอะไรบางอย่าง มันมีอะไรแอบแฝงที่คุณรู้สึกว่าเขามีอะไรปิดบังคุณอยู่ มันมีมากกว่าหนึ่งเรื่อง มันหลายเรื่องจนคุณรู้สึกว่าคุณมีความสงสัยนะคะว่าเขาคนนั้นของคุณแฟนของคุณคู่ของคุณเนี่ย ไปทำอะไรลับๆแล้วไม่บอกคุณ หรือเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องหรือเปล่า หรือเป็นในเรื่องของมือที่3บุคคลที่3หรือมีคนอื่นๆเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ของคุณหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูแฟนคุณค่ะว่าแฟนคุณเนี่ยพลังงานเป็นอย่างไรนะ แฟนของคุณในตอนนี้นะคะเขาค่อนข้างเงียบนะคะ เหมือนเขาหายไปไหนก็ไม่รู้ในความรู้สึกของคุณ แต่จริงๆไม่มีอะไรค่ะ เขาอยู่ในโลกของเขาไปทำงานนะคะที่ยังต้องรับผิดชอบ เพียงแต่ว่าบางท่านอาจจะมีการเดินทาง ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้พูดคุยพบเจอกัน เขายังเป็นคู่ที่ดีของคุณยังรักคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ตัวเขาเองนั้น พลังงานอาจจะ ไม่ได้เติมเต็มคุณ หรือการแสดงออกของเขาไม่ได้เติมเต็มสร้างความมั่นใจให้คุณบวกกับคุณเองนั้น มีความสงสัยอะไรบางอย่าง มันอาจจะมีหลายเหตุการณ์ค่ะ การที่เขาเงียบ การที่เขามัวแต่ไปสนใจเรื่องหน้าที่การงานของเขา มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเขาดูแปลกๆนะคะ จริงๆเขาไปทำงานแล้วเขาก็ยังมีคุณอยู่เต็มหัวใจ เพียงแต่ว่าณเวลาเนี้ยเหมือนเขาเอาตัวเอง เอาพลังงาน เอาจิตใจไปทุ่มเทในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานนะคะ ก็เลยไม่ได้มาแสดงความรักกับคุณ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่ เดี๋ยวดูซิว่าคู่ของคุณนะคะ อยากที่จะพูดหรือสื่อสารได้กับคุณ เขาอยากจะบอกคุณว่าจริงๆมันไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีบุคคลที่3ทุกวันนี้ที่เขา หายเงียบไปหรือทำอะไรนานๆเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยคุณยังเป็นคนรักที่ดี ยังเป็นครอบครัวของเขายังเป็นความสุขความอบอุ่น เป็นคนที่ใช่อยู่ ทุกวันนี้เขาพยายามที่จะสร้างความมั่นคง พยายามที่จะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างในภารกิจหน้าที่การงานการเงินให้ได้นะคะปัญหาในเรื่องของบุคคลที่3มีไหมอาจจะมีเข้ามาบ้าง แทรกแซงเข้ามาบ้าง แต่เขาสามารถปิดจบตัดไฟแต่ต้นลม ไม่ให้ก่อให้เกิดปัญหาตัวเขาเองก็ลำบากใจเวลาที่มีใครเข้ามาในชีวิต แล้วมาในเชิงชู้สาวนะคะมาในเชิงผลประโยชน์หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่เขาพยายามจะปิดจบให้ได้ เขาไม่อยากให้เป็นปัญหาบานปลายนะคะ ดังนั้นแล้วคุณก็รู้อย่างนี้แล้วก็ให้กำลังใจกันเนาะเขาก็อยู่ในภาวะที่คับขันและลำบากใจค่ะ มีคนเข้ามาจริงๆ ตามลางสังหรณ์ของคุณจริงๆ แต่เขาเองพยายามปิดจบแล้วจบปัญหา เขาอาจจะ ไม่เล่าให้คุณฟังกลัวคุณคิดมากกลัวคุณไม่สบายใจนะกลัวคุณสะเทือนใจนะบทสรุป อ๋อขอโทษค่ะคำแนะนำสำหรับคุณนะคะอย่าเพิ่งทะเลาะอย่าเพิ่งไม่เชื่อใจกันนะทำตัวเองให้นิ่งๆนะคะอะไรที่มันไม่มีผลดีต่อจิตใจนะคะข่าวสารข้อมูลพลังงานอารมณ์ต่างๆความนอยความเซ็งต่างๆพยายามปฏิเสธอย่ารับเข้ามานะคะคุณเองตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะทะเลาะแล้วล่ะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วคุณรู้สึกว่าคุณพยายามนิ่งมาได้นานแล้วคุณก็ยังไม่ได้รับการสนใจยังไม่ได้รับการเคลียร์จากเขานะคะคุณอยากให้เขาเนี่ย มาเอาใจมาขอโทษหรือมาแสดงความจริงใจความบริสุทธิ์ใจอะไรต่างๆก็ได้เพราะตัวคุณเองเนี่ยคุณกลัวว่าคนเก่าๆของเขาจะกลับเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นแล้วไพ่บอกว่านิ่งๆก่อนนะคะเอาธรรมะเข้าข่มก่อนนะคะอย่าเพิ่งถึงขั้นกับทะเลาะเบาะแหวงกันนะ ตอนนี้คุณสองแพร่งแล้วค่ะคุณแบบแพร่งที่หนักสุดก็คือคุณจะไปทางคอนฟ lict กันทะเลาะกันแล้วนะพยายามระงับไว้ก่อนเดี๋ยวเรามาดูบทสรุปกันค่ะนะคะ บทสรุปเดี๋ยวเขามาค่ะ เขาเองก็ร้อนใจนะคะ เขาร้อนใจค่ะเดี๋ยวเขามาค่ะเดี๋ยวเขาจะแบ่งเวลา balance เวลาจัดสรรนะคะชีวิตของเขาตารางชีวิตของเขานะคะตารางงานนะคะตารางความรัก มาเขาซีเรียสมากค่ะเขากลัวคุณโกรธหรือตัดความสัมพันธ์หรือไม่เข้าใจเขาดังนั้นแล้วที่แรกที่เขาคิด เหมือนกับว่าเดี๋ยวจะมาคุยเขาอาจจะมาคุยกับคุณโดยเร็วหรืออาจจะมามอบของขวัญหรือมาขอโทษคุณหรือมามอบอะไรให้คุณสบายใจนะดังนั้นแล้ว ทำใจให้เย็นๆไปก่อนนะคะอาจจะเย็นยากแต่ว่าอย่างน้อย ถ้าร้อนรุ่มในจิตใจระงับให้ได้แต่คำพูดอย่าเพิ่งไป นะคะคิดให้มากนะคะคิดให้เป็นก่อนที่จะพูดอะไรที่มันอาจจะเข้าใจผิดหรือทำร้ายจิตใจซึ่งกันและกันเพราะคำพูดเมื่อพูดออกไปแล้วมันจะเป็นนายของเรามันอาจจะฝังจิตฝังใจบางทีเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาทำงานเหนื่อยทำไมเขาต้องถูกเข้าใจผิดเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะคะมันจะเกิดการน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็จะเกิดการบานปลายนะเดี๋ยวผู้อ่านดู Romance Angel ให้นะคะเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่งระงับไว้ก่อนนะค่อยๆนะคะค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ Release your ex นะคะ Getting to know each other Stay optimistic about your love life และ express your love นะคะ พยายามล้างพลังงานความวิตกกังวลที่มันเป็นลางสังหรณ์บางอย่างมันก็ถูกบางอย่างมันก็ไม่ถูกเสมอไปตอนนี้คุณค่อนข้างคิดมากล้างพลังงาน release พลังงานเก่าๆที่มันเป็นในเรื่องของความกังวลความสับสนความเครียดในเรื่องอะไรต่างๆที่คุณรู้สึกว่าเขามีคนเข้ามาในชีวิตหรืออะไรก็แล้วแต่เอาออกไปนะคะแล้วก็ส่วนในสิ่งที่มัน ที่มันอะไรที่มันไม่ดีนะคะก็ไม่ต้องแสดงออกไม่ต้องไปรับมานะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย พยายามแสดงออกดึงพลังด้านบวกของตัวเองออกมาค่ะ คนเรานะคะมีทั้งสองด้านแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราจะมีด้านไหนมากกว่ากันนะคะถ้าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองแย่ละนะคะมันลบ เยอะละผ่อนคลายตัวเองรู้เท่าทันอารมณ์นะคะบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดบางอย่างมันอาจจะเกิดจากฮอร์โมนหรือความคิดมากหรือสมองเราอาจจะตีความไปอีกด้านหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดึงพลังด้านบวกคิดในทางที่ดีนะคะอย่างน้อยถ้าไม่เข้าใจ ทำใจเย็นๆแล้วหันหน้าคุยกันนะคะแล้วเดี๋ยวความรักความสมหวังสิ่งดีๆที่เขาจะมามอบให้คุณเดี๋ยวมันจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าแนวโน้มมีโอกาสที่จะทะเลาะกันสูงนะคะอุณหภูมิค่อนข้างสูงเลยร้อนนะคะเป็นซัมเมอร์กันมากดังนั้นแล้วเนี่ยใจเย็นๆนะคะคุณมาฟังแล้วคุณต้องค่อยๆใจเย็นๆเพราะรู้สึกว่าคุณเองพร้อมแล้วค่ะพร้อมที่จะ ไฟแล้วดังนั้นนะคะระงับไว้ก่อนนะหันหน้าคุยกันฟังคำอธิบายเขาก่อน นะคะบางทีเขาอาจจะพูดไม่เยอะพูดไม่หมดเป็นไปได้ว่าเขาเองอาจจะเหนื่อยนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะผู้อ่านเป็นกำลังใจให้ขอให้คุณนะคะหันหน้าคุยกันและเข้าใจกันและปรับความเข้าใจกันได้แล้วรักกันให้มากๆมากพอ นะคะแล้วก็ ดูแลกันหัวใจกันให้ดีนะคะจบไปแล้วสำหรับคน มีแฟนคนมีคู่นะคะแม่นไม่แม่นตรงหรือไม่ตรงอย่างไรนะคะคอมเมนต์ผู้อ่านทราบด้วยท่านใดยังไม่กดติดตามฝากกดติดตาม Subscribe และแชร์กดกระดิ่งและเป็นกำลังใจโดยการคอมเมนต์ให้ผู้อ่านด้วยท่านใดกดแล้วขอบคุณมากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ